สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับนีน่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นีน่าก็จะพาไปใส่ปุ๋ยที่นาของนีน่ากันนะคะ ดูกันเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นนาของนีน่านะคะนีน่านะคะก็ยังไม่ได้ทานาอยู่คนเดียว เลยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวนีน่านะคะก็จะเอาปุ๋ยมาลงเลยนะคะ
เดี๋ยวนีน่าก็ขอตัวไปช่วยพ่อก่อนนะคะ
เมื่อกี้นะคะเป็นปุ๋ยที่พ่อกำลังเทนะคะ ก็คือปุ๋ยขี้แพะของนีน่าเองนะคะก็เต็มเลยค่ะนีน่านะคะจะเอามาเทใส่ลงนาหมดเลยค่ะ
Wow. นี่นะคะพอนีน่าก็สอนตัวอย่างนะคะ ให้นีน่าทำตามค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ก็หนักไปหน่อยค่ะ นี่ค่ะเป็นกระสอบที่หนึ่งของนีน่านะคะ
นีน่านะคะก็จะเอา ปุ๋ยขี้แพะของนีน่าเอาไปเท
ค่อยๆเทนะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นกระสอบที่หนึ่งของนีน่าเองนะคะ นี่ก็หนักมากๆเลยค่ะ นี่ น้ำก็เต็มบ่อเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระสอบที่สองนะคะ นีน่าก็เอามาลงตรงนาเดิมเลยค่ะ นี่นีน่าก็เทลงมาเลยค่ะ นี่ค่ะนีน่านะคะ ก็กำลังจะเทหมดแล้วค่ะ
นี่นะคะยังไม่ได้ทำเลยเพราะว่าน้ำเยอะมากเลย ก็เปียกไปก่อนค่ะ
นี่ก็
นี่ค่ะ นี่ก็เป็นกระสอบที่สามแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะพอให้หลายกระสอบแล้วก็เอียงค่ะดูวิธี
แล้วก็ตามมาด้วยกระสอบที่สี่เลยนะคะ นี่น่าก็ทำอย่างรวดเร็วเลยค่ะ นี่น่าก็เกือบจะทำตกเลยนะคะ
ดูแบ่ง
นี่ค่ะ นี่ก็เป็นกระสอบสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เป็นกระสอบที่ห้าแล้วนะคะ นี่น่าดีใจมากๆเลยค่ะ นี่ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ